สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ คำทำนายจากโหรฟองสนาน ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจ รัฐบาลยังเหนียว ฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของโหรฟองสนานจามรจันทร์แม่หมอสมัครเล่น เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2567 บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เรื่องร้ายอย่างกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงเมือง ชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญในปี 2567 พฤหัสบดีจรวงเล็บ 5 เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปี ถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ 30 เมษายน ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บ 8 เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจรตั้งแต่ 21 เมษายน 2567 พระเสาร์จรวงเล็บ 7 เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี มีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บ 0 เดินในราศีพฤษภ มีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง 21 เมษายน 2567 เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บ 8 พฤหัสวงเล็บ 5 เป็นกาลกินีจรถึงพระจันทร์วงเล็บ 2 เป็นสีจรระหว่างวันเกิดเมือง 21 เมษายน 2567 ถึงสิ้นปี เมืองอายุเต็ม 242 ปี ย่าง 243 ปี ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บ 6 พระอังคารวงเล็บ 3 เป็นสีจร พระราหูวงเล็บ 8 เป็นกาลกินีจร ทำนายว่าตลอดปี 2567 ปรากฏการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในเมืองรัตนโกสินทร์ทั้งดีและร้ายมีดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตาตลอดปี มีโอกาสเจ็บหมู่ตายหมู่ เสียหายหมู่ วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอกทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดินในน้ำ ลม อากาศ ไฟ ตัวอย่างคือการสังหารหมู่ 38 ศพที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพูเมื่อ 6 ตุลาคม 2565 ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอก ปลายปีเกิดเหตุกราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ ในปีต่อไป ข้ามมาในปีใหม่ 2567 เกิดจริง หมอดูชื่อดังเตือนแล้วปี 2567 ให้ระวังเรื่องนี้ สุดท้ายตามคำทำนาย เริ่มได้รับผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดแล้วสำหรับฤดูร้อนปี 2567 หรือปี 2024 ที่อุณหภูมิทั่วโลก เริ่มปรับตัวสูงขึ้น มีหน่วยงานต่างๆที่คำนวณวิเคราะห์ศึกษาเกี่ยวกับความร้อนของสภาพอากาศนั้นได้ออกมาแสดงความกังวลกันอย่างต่อเนื่อง แถมเมืองไทยบ้านเรานั้นก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของไฟไหม้ ไฟฟ้า ความร้อน ให้กุมหัวกันแทบทุกวัน หลังจากเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ส่วนทางด้านของความเชื่อนั้น สำหรับปี 2567 เอง ตามตำราศาสตร์ของแต่ละนักพยากรณ์กูรูดังผู้เชี่ยวชาญก็เคยออกมาเตือน ออกมาแนะให้เฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของความร้อน หมอเอกเศวตฉัตรปี 2567 นี้ ถือเป็นการเข้าสู่ยุค 9 ธาตุไฟและไฟ เท่ากับความร้อน หมอเอกบอกว่าสำหรับยุค 9 ธาตุประจำยุคคือธาตุไฟ นั่นหมายความถึงพลังงานความร้อนสิ่งที่เรามองเห็น แต่เราไม่สามารถสัมผัสหรือจับต้องได้ฉะนั้น หากเทียบเป็นเรื่องวิถีชีวิตของคนยุคนี้ ก็คือการใช้ชีวิตแบบออนไลน์ ไลฟ์สไตล์สังคมที่พบปะกันเสมือนโลกจริง แต่ไม่ได้พบกัน หรือ การใช้วัตถุเทคโนโลยีเข้ามาแทน ควรระมัดระวังเหตุการณ์เกี่ยวกับไฟความร้อนทุกประเภทเช่น ระเบิดอาวุธ แผ่นดินไหวจากการเคลื่อนตัวของลาวา ในด้านของหมอช้างทศพรศรีตุลา เมื่อปลายปี 2566 ที่ผ่านมา หมอช้างได้ออกมาเปิดคำทำนายสำหรับปี 2567 สำหรับเรื่องที่ต้องระวังที่จะได้รับผลกระทบในปีมังกรคือ ภัยพระราหู พวกระเบิดไฟไหม้ ต้องระวัง ต้องระวังปีมังกรนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ทางด้านของหมอปลายพรายกระซิบ ระบุผ่านหลายรายการเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องระวังในปี 2567 ว่าให้ระวังในประเทศจะมีเรื่องเกี่ยวกับเปลวไฟ ไฟไหม้ แต่เป็นเขตปริมณฑลมากกว่า ไม่ใช่ในกรุงเทพ เป็นเรื่องของโรงงานหรือสถานที่เก็บของที่เป็นเชื้อไฟ จะมีเรื่องไฟเป็นหลักคำทำนายโลกสะพรึง นอสตราดามุส คำทำนายเรื่องราวสุดสะพรึงที่เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ในปี 2024 นอสตราดามุส ชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นเภสัชกรและเป็นนักพยากรณ์ชื่อดังที่มีอายุเมื่อ 500 ปีก่อน เขามีอายุอยู่ในช่วงคศ 1500 ถึง 1566 โดยเขาเป็นที่รู้จักดีในนามของนักพยากรณ์ระดับโลก หลังจากที่เขาได้เผยแพร่คำทำนายที่แม่นยำ หลังจากเขาจากไป คำทำนายยังถูกรวบรวมไว้ในหนังสือ เขียนเป็นบทกวี 942 บท โดยเหตุการณ์สำคัญที่เขาทำนายไว้ และเกิดขึ้นจริงเช่น การเรืองอำนาจของฮิตเลอร์ สงครามโลกครั้งที่สอง การเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักร หรือแม้กระทั่งการระบาดของโควิด-19 โดยคำทำนายสุดสะพรึงได้ทำนายเกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 ไว้ดังนี้ 1. ปีแห่งการทำลายล้างทางสภาพภูมิอากาศ จะเป็นปีแห่งการทำลายล้างทางภูมิอากาศ จะเกิดแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิ คลื่นยักษ์ครั้งใหญ่ที่สร้างความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร 2. ศัตรูของสีแดงจะซีดเซียว ในที่นี้จากการคาดการณ์ของผู้วิเคราะห์ทำนายคาดการณ์ว่า อาจจะหมายถึงประเทศจีนที่กลับมาเรืองอำนาจในฐานะมหาอำนาจระดับโลก และจะมีการเผชิญหน้าทางทะเล ซึ่งเป็นไปได้หรือไม่ว่า จะเป็นความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวัน เกิดขึ้น เขาเขียนเกี่ยวกับการต่อสู้และการรบทางเรือไว้ว่า ศัตรูแดงจะหน้าซีดด้วยความกลัวทำให้มหาสมุทรอันยิ่งใหญ่น่าสยดสยอง 3. สมเด็จพระสันตะปาปาหนุ่มใหม่ สมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบัน ทรงพระชนมายุในวัย 80 กลางๆ และทรงประสบปัญหาด้านของสุขภาพในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานอสตราดามุสกล่าวไว้ในคำทำนายของเขาว่า เนื่องด้วยวัยชรา สมเด็จพระสันตะปาปาจะถูกแทนที่ด้วยพระสันตะปาปาองค์ใหม่ 4. ราชาแห่งเกาะจะถูกแทนที่ด้วยผู้ที่ไม่มีเครื่องหมายของกษัตริย์ ในที่นี้นักวิเคราะห์ตีความว่า อาจชี้ที่กษัตริย์ชาร์ลที่ 3 แห่งอังกฤษ อาจจะมีการสละราชสมบัติหรือไม่ เจ้าชายแฮร์รี่อาจจะมาแทนที่ โดยก่อนหน้านี้ในปี 2022 นอสตราดามุสได้ทำนายการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ไว้อย่างแม่นยำ